ปีนักษัตรกับการบริหารเงิน คนเกิดปีมะโรงจะรวยหรือจะร่วง สวัสดีวันนี้มาเจาะลึกถึงวิธีการบริหารเงินของคนเกิดปีมะโรงนักษัตรผู้เปี่ยมไปด้วยบารมีและพลังอำนาจ มาดูกันว่าพวกเขาจะสามารถใช้ความเป็นผู้นำเพื่อสร้างอาณาจักรความมั่งคั่งหรือจะพลาดท่าเพราะความทะนงตัวทางการเงิน พรสวรรค์แม่เหล็กดึงดูดเงินทอง ชาวปีมะโรงมีพรสวรรค์ด้านการเงินที่เกิดจากความเป็นผู้นำและเสน่ห์ส่วนตัว พวกเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลกล้าคิด กล้าฝันและไม่กลัวที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุดด้วยบารมีและอิทธิพลที่โดดเด่นทำให้พวกเขาสามารถดึงดูดโอกาสทางธุรกิจและการลงทุนขนาดใหญ่เข้ามาได้อย่างง่ายดาย เงินทองจึงมักหลั่งไหลเข้ามาหาพวกเขาในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ คำสาปกับดักแห่งความหยิ่งทะนง แต่พลังที่ยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยง ความหยิ่งทะนงในตัวเองอาจทำให้ชาวปีมะโรงตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย พวกเขาอาจมั่นใจในตัวเองมากเกินไปจนไม่ยอมฟังคำแนะนำของใครและกระโดดเข้าสู่การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงโดยไม่มีการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากเกินไปนี้อาจทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับการขาดทุนครั้งใหญ่ในที่สุด คำแนะนำสู่ความร่ำรวย แล้วจะทำอย่างไรเพื่อให้รวยอย่างยั่งยืน คำแนะนำสำหรับชาวปีมะโรงคือ ฟังคนอื่นให้มากขึ้น คุณเก่งอยู่แล้ว แต่การรับฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างจะช่วยให้คุณมองเห็นในมุมที่คุณมองข้ามไป อย่าลงทุนตามอารมณ์ แยกอารมณ์ออกจากเรื่องการเงิน การตัดสินใจทุกครั้งควรอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่รอบด้าน ใช้พลังให้ถูกที่ถูกทาง ใช้ความเป็นผู้นำของคุณในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือ เพื่อบริหารความมั่งคั่งของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ปิดท้าย พลังของชาวปีมะโรงจะสามารถนำพาคุณไปสู่ความร่ำรวยได้อย่างยิ่งใหญ่ เพียงแค่ต้องระวังอีโก้ของตัวเองให้ดีเท่านั้นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับปีนักษัตรต่อไป